สวัสดีครับ ก็หลังจากที่พูดคุยกันในกลุ่ม Facebook นะครับ คนชอบใช้เครื่องมือ Bosch นะครับ ก็มี การแจ้งมาว่าเอออยากให้แนะนำวิธีการลงทะเบียนเครื่องมือ Bosch ออนไลน์ให้หน่อยนะครับ นะก็ถือโอกาสมา แชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ อาจจะไม่เรียกว่าสอนนะครับ เรียกว่าแชร์แล้วกันครับ อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยณที่นี้ ขั้นตอนแรกก็คือเราเปิด LINE Application นะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ ค้นหา ไอ ดี นะครับ Bosch Thailand ตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปตามนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดไอคอน ตรงนี้ขึ้นมา เพิ่นผม add เป็นเพื่อนไปแล้วนะครับ ท่านไหนก็ยังไม่มีเพื่อนก็ add เข้าไป นะครับ พอ add เข้าไปเสร็จ หน้าต่อไปที่จะจะได้เจอคือเป็นหน้าทักทายนะครับ หน้าทักทายของ Bosch นะครับ ก็จะสวัสดีคุณนะผู้รัก Bosch นะครับนะ ก็เข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็สิ่งที่ จะเห็นก็คือจะมีแถบเมนูด้านล่างขึ้นมานะครับ แถบเมนูด้านล่างขึ้นมา มีมีสามอันนะ ลงทะเบียนข่าวสาร แล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปนะครับ มี ลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ มีค้นหาหาค้นหาตัวแทนจำหน่ายนะครับ เราก็เลือกอันกลางตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ พอติ๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จะไป ที่หน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขในการรับประกันนะครับ ออนไลน์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดหลายข้อนะครับ ก็อ่านให้ครบนะครับ มีทั้งหมดหกข้อ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นสังเกตว่า ตัว ด้านล่างก็จะมีลงทะเบียนรับประกันสินค้าตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็กดเลือกเข้าไป นะครับ ก็จะไปโผล่ที่ อีกหนึ่งหน้านะครับ ก็จะให้เราใส่นะข้อมูลนะครับ ในส่วนของตัวประวัติของเรานะครับ ว่าเป็น จะเลือกอะไรนะครับ เลือกนาย เลือกนางสาวเลยใส่ชื่อพิมพ์ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลให้ติดต่อนะครับ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ที่อยู่นะครับ จังหวัด อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ add เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ พอกด enter ในหน้ามาสกุลเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ก็ให้เรา ใส่ข้อมูลของสินค้าที่เราซื้อมานะครับ ในกล่องก็จะมีหมายเลขรับประกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในกระดาษสีขาวๆก็ใส่ไปหมายเลขรับประกันนะครับ แล้วก็ให้เลือกรุ่นสินหมู่สินค้าชนิดสินค้าที่เราซื้อมา อันนี้จะเป็น drop down นะครับ ให้เรากดได้ ก็ใส่ไปครับ ซื้ออะไรมาโมเดลอะไรมาก็ใส่ไป แล้วก็ใส่หมายเลขชิ้นส่วน ใส่หมายเลข serial number ก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วนะครับ หมายเลขชิ้นส่วนกับ serial number นะครับ เป็นโครงสร้างยังไง เราเข้าไปใส่ แล้วก็ใส่วันที่ซื้อนะครับ ใส่วันที่ซื้อ อ่าแล้วก็ แล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวร้านที่ร้านที่ซื้อมานะครับ ประวัติของร้านที่ซื้อมาว่า ซื้อมาจากร้านร้านอะไรนะครับ ก็ จะให้เลือกได้นะครับ เราอาจจะคีย์คำบางคำของชื่อร้านไปก็จะขึ้นมา แล้วก็จังแล้วก็จังหวัดเขาจะเด้งขึ้นมาเองตาม เซลล์ร้านนั้นที่อยู่ แล้วสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือในเรื่องของใบเสร็จครับนะอันนี้เราจะต้องจำเป็นจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จนะครับ เอาไว้ในเครื่องเราก่อน นะครับ แล้วก็เราค่อยกด เพิ่มใบเสร็จนะครับ ก็เป็นการเลือกรูปครับ แล้วก็เลือกรูปของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นขั้นตอนในเรื่องของการ ลงทะเบียน พอเสร็จแล้วก็ เราก็มาเช็คได้นะครับ ในหน้าประวัตินะครับ แล้วก็มาแท็บที่ประวัติของเราเอง ถ้าสมมติเรามีขึ้นทะเบียน Alert Bosch เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีรายการเนี่ยขึ้นมานะครับ ในเรื่องของประวัติของข้อมูลของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนง่ายๆครับ ในเรื่องของการลงทะเบียน ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้ ในกลุ่ม Facebook ของเราเองนี่เองนะครับ ขอบคุณครับ